ไอรินะครับกำลังจะเป็นที่นิยมในการแข่งขันในอนาคตนะครับ เหตุผลนะครับว่าทำไมเดี๋ยวเราไปติดตามชมกัน สวัสดีครับ ผม Ryu สามสองเจ็ด นะครับ เนื่องจากมีการปรับสมดุลล่าสุดนะครับของตัวไอริ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยบอกว่าตัวมันอ่อนลงนะครับ แต่ผมจะมาบอกในคลิปนี้ว่าทำไมตัวมันถึงเก่งขึ้นครับ ผมจะอธิบายภาพในหัวของทุกคนนะครับ ว่ามันเป็นภาพความทรงจำของเรานะครับว่าไอริเนี่ยเป็นตัว late game มันต้องรอไอเทมถึงช่วง late game เท่านั้นตัวถึงมันถึงจะเก่งนะครับ แต่ด้วยความที่มันปรับมาใหม่เนี่ย มันไม่จำเป็นที่จะต้องรอ late game แล้วพึ่งไอเทม damage ล้วนๆเนี่ยมันถึงจะเก่งนะครับ เมื่อก่อนถ้าไปออกไอเทมที่กึ่งแท้งนิดนึงเนี่ยตัวมันจะอ่อนไปเลยนะครับ แต่ถ้าเล่น damage ล้วนเนี่ยมันไม่นิยมในการแข่งขันนะครับ เนื่องจากว่าตัวมันบางเกินไปกว่าที่จะเข้า fight ได้นะครับ แล้ว patch ใหม่เนี่ยมันดียังไงนะครับ patch ใหม่เนี่ยมันแรงเลยตั้งแต่ต้นเกมครับ ไม่จำเป็นต้องออกของอะไรเยอะมันก็แรงแล้วครับ พอเราแรงแต่ช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็จะเก็บตังค์ได้ง่ายขึ้นนะครับ จากการฟาร์ม creep lane หรือฟาร์ม creep ป่า หรือการเข้า fight เองก็ตาม damage เราจะพอในช่วงต้นเกมแล้วครับ เท่านั้นยังไม่พอนะครับ เรายังสามารถออกของที่เพิ่มความถึกให้เราได้ แถมพลังแฝงแล้วเนี่ยสามารถไปออก damage ทำให้ damage เนี่ยเพียงพอตั้งแต่ช่วงต้นเกมยัน late game ครับ เรามาเข้าสู่ช่วงสำคัญกันดีกว่าครับ อย่าง rune ไอเทมพลังแฝงของเราครับ เริ่มกันที่รองเท้าครับ รองเท้าก็ออกตามสถานการณ์ครับ ส่วนชิ้นต่อไปจะเป็นส่วนประกอบของโอมิอาร์มนะครับที่เราจะขึ้นในอนาคตทำไมผมถึงเลือกเป็นชิ้นเล็กครับ เลือกชิ้นเล็กเพราะว่าในต้นเกมนะครับไอรีถ้าเรามีการตีไวนิดนึงเนี่ยตัวมันจะสามารถเคลียร์ creep ได้ไวขึ้นครับ แล้วก็ trade กับฝั่งตรงข้ามได้ดีขึ้นมากนะครับ ต่อไปนะครับคือดาบฟ้าหรือดาบแดง ดาบฟ้าเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความถึกนะครับทำให้เราตายยากขึ้นนะครับ ส่วนดาบแดงเนี่ยก็ทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับว่าไอรีเป็นตัว True Damage การมีดาบแดงเนี่ยจะทำให้ไอรีเนี่ยแรงขึ้นนะครับ และนี่คือทีเด็ดใน patch นี้นะครับ ไอรีเนี่ยคุณสามารถที่จะเลือกออกไอเทมป้องกันได้ตามสถานการณ์ครับ ถ้าเจอตัวเวทเนี่ยเราต้องแยกว่าเวทเนี่ยเป็นประเภทไหน ถ้าตัว damage เวทเป็นประเภท ดี พี เอส เนี่ยเราก็ออกไกอามาเป็นการตอบโจทย์ที่ดี หรือว่าไกอาเนี่ยบางทีถ้าฝั่งตรงข้ามมีเวทด้วยมีกายภาพด้วยอ่ะการออกตัวไกอาเนี่ยจะดีกว่าทอยครับ แต่ถ้าฝั่งตรงข้ามเป็น mage ที่สามารถฆ่าเราได้ในชุดเดียวเนี่ยหรือการ burst damage ตัวของทอยเนี่ยจะมีประโยชน์มากๆครับ ส่วนกายภาพถ้าฝั่งตรงข้ามมี ดี พี เอส หรือว่าตัวตีไวเนี่ยเราก็ออกลดความเร็วการโจมตีมาครับ อย่าง Shield of Loss แต่ถ้าเราต้องการที่จะสะท้อน damage ใส่ฝั่งตรงข้ามที่เป็นตัวกายภาพนะครับ ผมก็แนะนำให้ออกเกราะสะท้อนนะครับ ก็เหมาะกับไอริเช่นกันครับ พลังแฝงเมื่อก่อนนะครับ เราจะใช้แค่เงินอย่างเดียวนะครับ เพื่อที่จะไปให้ถึงช่วง late game ช่วงที่เรามีตังค์นะครับ เราถึงจะเก่ง แต่ใน patch ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วครับ เราจะสามารถใช้พลังแฝง damage ได้นะครับ พลังแฝงนี้เนี่ยจะช่วยให้เรา trade lane ได้เก่งขึ้น ปิดสกอร์ได้ง่ายขึ้น รวมถึงการเข้า fight ในช่วงต้นเกมเนี่ยก็สามารถทำได้ดีนะครับ ต่อไปครับอย่างสุดท้ายคือเรื่องของ rune ครับ rune เราจะใส่สีแดงเป็นสอนนะครับสิบเม็ด เพราะว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เจาะเกราะครับ ส่วน Dragon Claw เนี่ยทำไมถึงต้องมี Dragon Claw ครับ Dragon Claw เป็นพลังแฝงสีเขียวอันเดียวนะครับ ที่มีตัวของพลังโจมตี แต่เราไม่ได้ใช้เจาะเกราะนี่ครับ อ่า เหตุผลนี้นะครับ เจาะเกราะเราจะสามารถใช้ได้กับ skill หนึ่งหรือการโจมตีปกติที่ยังไม่ติด passive ครับทำให้ตัวมันเนี่ยสามารถเคลียร์ creep ได้นะครับ ส่วนตรงสีม่วงนะครับ เราจะใช้ Spirit หรือ Assassinate ก็ได้ตามที่เราชอบนะครับ Assassinate เนี่ยจะช่วยให้เราฟันแรงขึ้นครับ ฟัน passive ได้แรงขึ้น ส่วนตัวของสปิริตเนี่ยถ้าใครเอามามันจะเก่งในช่วงการเคลียร์ creep ต้นเกมนะครับ แล้วก็ในการ trade lane ต้นเกมเนี่ยก็สามารถทำได้ดีครับ คลิปนี้ก็จบแล้วนะครับ ใครที่มีคำถามหรืออยากจะให้ทำตัวอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมเอาไปเล่นกันครับ และการแข่งขันครั้งหน้านะครับ คนจะเล่นไอริกันมากขึ้นนิดนึงนะครับ